นิยายเรื่องกับดักร้ายลวงใจรัก ตอนที่ สิบแปดทับสอง ชิดชนกและสุชาดารวมไปถึงระวีวรรณพากันออกจากห้องไป เมื่อเห็นวรเมธกับวุฒิพัฒน์ที่กำลังเดินมาที่เตียง มันถึงเวลาแล้วที่ครอบครัวเขาจะได้พูดคุยกัน ไม่ว่าผลลัพธ์มันจะออกมาเป็นอย่างไร แต่เชื่อว่าวาริชาคงจะมีความสุขที่ได้เจอกับมารดาของตัวเองสักที หนูเป็นลูกของพ่อ ไม่ใช่ลูกคนอื่นนะวิว วรเมธบอกลูกสาวด้วยความรวดร้าว เสียใจที่ทำให้ลูกนั้นต้องรู้สึกแบบนี้ เขานึกไม่ออกว่า ถ้าวาริชาไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้วเขาจะรู้สึกอย่างไร วาริชาผละออกจากอ้อมกอดของมารดาตัวเอง มองหน้าคนเป็นพ่อ หลายอย่างที่อยากจะพูด แต่ก็ไม่มีความกล้าพอ เธอยังฝังใจ กลัวว่าหากถามไปแล้ว ท่านจะทำเฉยเมยใส่ลูกคนนี้เหมือนเดิม ได้แต่มองหน้าบิดากับพี่ชายสลับกันไป น้ำตาเอ่อล้นขึ้นมาอีกครั้ง ก่อนจะไหลรินลงมา จนสุดท้ายวรเมธกลั้นน้ำตาต่อไปอีกไม่ไหว รีบกอดลูกสาวคนเล็กอย่างเบามือ เพราะกลัวว่าวาริชาจะยังเจ็บ พ่อเสียใจจริงๆนะลูก พ่อเอาแต่ความคิดตัวเองเป็นใหญ่ พ่อเคยเสียแม่ของเรามาแล้ว และพ่อก็เกือบจะสูญเสียหนูไปอีกคน พ่อคงตายตามไปจริงๆ หากหนูเป็นอะไรขึ้นมา พ่อสัญญานะวิว พ่อจะรักและจะดูแลหนู วิวเป็นลูกของพ่อจริงๆใช่ไหมจ๊ะ พ่อไม่ได้โกหกวิวใช่ไหม ไม่กล้าถามว่าทำไมท่านถึงไม่อยากคุยกับเธอ อยากถามว่าจริงๆแล้ว ท่านรักลูกคนนี้บ้างหรือเปล่า หนูเป็นลูกแท้ๆของพ่อ แล้วพ่อ เกลียดอะไรวิวเหรอจ๊ะ วิวกราบขอโทษ ถ้าวิวทำเรื่องแย่ๆให้พ่อโกรธเคืองใจ เรื่องของพี่จิน ตอนนั้นวิวเสียใจ พ่ออย่าเกลียดลูกคนนี้ได้ไหมจ๊ะ อย่าไล่ให้วิวไปไหนอีกเลย เสียงสะอื้นร้องบอก ใครจะเกลียดเธอได้ แต่ต้องไม่ใช่คนในครอบครัว โถลูก นี่ใช่ไหม คือสิ่งที่ทำให้วาริชายังคงฝังใจ วรเมธร้องไห้ออกมาอย่างไม่อายใคร พ่อไม่เคยเกลียดหนูเลยนะลูก พ่อรักลูกทุกคน พ่อขอโทษที่ทำให้หนูต้องคิดแบบนี้ นี่หรือเปล่า ที่เขาเรียกว่า ต้องสูญเสียสิ่งสำคัญไปก่อน ถึงจะรับรู้ได้ว่า เราไม่สามารถขาดมันไปได้ แม้ความสัมพันธ์ของเขาและชุติมาจะไม่ลงรอยกัน แต่เพื่อลูก ในฐานะพ่อและแม่ ดูเหมือนอดีตภรรยาจะโยนคำว่า ทิฐิออกไปอย่างไม่ลังเลเลยสักนิด วาริชา กลับมาพักฟื้นที่บ้าน โดยมีทุกคนคอยดูแลไม่ห่าง ส่วนจินนั้นได้รับความห่างเหินแบบเสมอต้นเสมอปลาย ซึ่งตัวเขานั้นก็เข้าใจดี แต่ถึงกระนั้นยังไม่คิดจะยอมแพ้สักวินาทีเดียว ทุกๆวันเขาจะคอยสอบถามจากวุฒิพัฒน์ว่า วาริชาเป็นอย่างไรบ้าง เพราะหลังๆมานี้ไม่อยากเข้าไปกวนใจหญิงสาว กลัวว่าเธอจะไม่สบายใจ วาริชาไม่ได้เอ่ยปากไล่ แต่ความเงียบของเธอมันทำให้เขากลัวเหลือเกิน อาการของเธอดีขึ้นตามลำดับ จากวันที่เกิดเรื่อง จนถึงวันนี้ก็ปาเข้าไปสองเดือนกว่าๆแล้ว วันนี้ลุงพัดมาที่บ้าน พาเมียแกแล้วก็นาวมาขอโทษวิวมัน วุฒิพัฒน์รู้สึกขมขื่นเหลือเกิน เขาเองก็ผิดหวังที่อดีตคนรักกลายเป็นคนแบบนี้ไปได้ จริงๆแล้วเขาเป็นคนขอเลิกกับนราลักษ์เอง แต่ไม่เคยบอกใคร เพราะได้ยินสิ่งที่เธอคุยกับมารดาของเธอ มันน่าขำที่นรารักอยากได้เพียงแค่แหวน ไม่ได้อยากแต่งงานกับเขา เพราะว่าหมดรักไปแล้ว เขาไม่ได้หวงเงินที่ซื้อแหวนมาหรอกนะ แต่พอได้ยินแบบนั้น เขาเองก็ไม่คิดที่จะให้มัน ทั้งที่วันนั้นเตรียมคำพูดไปมากมาย เพื่อจะขอหญิงสาวแต่งงาน ลุงพัดแกน่ะดี แต่เมียแกน่ะไม่ไหว ฉันไม่แปลกใจที่นาวมันมีนิสัยแบบนั้น แต่จะว่าไป ฉันเองก็โง่เหมือนกัน เพิ่งมาเห็นตัวตนของเธอเป็นยังไง ใช่ พ่อฉันเห็นแก่หน้าลุงพัดเขา ก็เลยไม่อยากเอาความป้าชื่น ส่วนวิวก็อย่างที่เรารู้กันอยู่ เธอให้อภัยทุกคน แต่คงจะยกเว้นเขาคนเดียว เออ วันนี้มีคนมาหาวิวมันด้วยนะ มาจากกรุงเทพว่ะ เห็นว่าชื่อนพรุษ หัวใจของจิน หล่นวูบไปกองที่แทบเท้า วุฒิพัฒน์เห็นเพื่อนตัวเองหน้าซีด แล้วก็อดที่จะแอบสมน้ำหน้ามันไม่ได้จริงๆ มันจีบวิว สายตาแสดงออกชัดเจนมาก พ่อกับแม่ก็คงจะมองออกเหมือนกัน แต่ไม่มีใครพูดอะไรออกมา เจ็บว่ะ จินแค่นหัวเราะออกมา และเขาควรจะทำอย่างไรต่อไป ในเมื่อตอนนี้ คนที่คอยปกป้องเธอมาอยู่ใกล้ๆ นพรุษไม่เคยทำให้วาริชาต้องเจ็บปวดเลยสักครั้ง แต่น้องสาวของฉัน มันเจ็บกว่าที่แกเจ็บเยอะ นั่นสินะ เขาเจ็บไม่ได้ครึ่งของเธอด้วยซ้ำไป และเพราะแบบนี้จินจึงทนไม่ไหว เขารู้ว่าตอนเย็นๆ วาริชามักจะออกมาเดินเล่น และนั่งพักผ่อนใต้ต้นมะม่วง ที่เธอชอบปีนขึ้นไปเก็บเมื่อตอนที่ยังเป็นเด็ก วิว สวัสดีค่ะ การทักทายที่ดูมีมารยาท โดยการยกมือไหว้นั้น มันทำให้จินรับรู้ได้ว่า ความห่างเหินนี้ วาริชาตั้งใจมอบมันให้กับเขาโดยเฉพาะ เป็นยังไงบ้าง จินฝืนยิ้ม พลางสำรวจหญิงสาวไปด้วย เขาเดินไปนั่งข้างๆเธอ แต่ว่าหญิงสาวนั้นเว้นระยะห่าง เพื่อไม่ให้ลำบากใจจนเกินไป สบายดีค่ะ สบายใจ พี่ยังรออยู่นะ พูดออกไปตามตรง มันเป็นอย่างที่ไกรสอนเคยบอกเอาไว้จริงๆว่าพูดในวันที่สาย บางทีมันก็ไม่มีประโยชน์อีกต่อไป วาริชานิ่งเงียบไม่พูดอะไรต่อ ปากเรียวบางเมมเข้าหากันแน่น ไม่อยากพูดอะไรให้ตัวเองต้องเจ็บอีก เท่าที่ผ่านมาเธอคิดว่ามันมากเกินพอแล้ว ถึงวิวจะไม่พูดก็ไม่เป็นไร แต่พี่ยังยืนยันคำเดิมนะ พี่ไม่โกรธ เพราะไม่มีสิทธิ์คิดแบบนั้นด้วยซ้ำ แค่เห็นเราแข็งแรงพี่ก็ดีใจแล้ว ดูแลตัวเองด้วยนะ เขาพูดเหมือนกับว่าเขากำลังจะไปที่อื่น ไม่ต้องรอหรอกค่ะ เลิกรอวิวเถอะนะพี่จิน วาริชาตัดสินใจพูดออกไปในที่สุด วิวไม่อยากกลับไปเป็นเหมือนเดิมอีกแล้ว ไม่ว่าพี่จินจะสัญญาอะไรมา วิวจะไม่เชื่อมันอีกต่อไป แทนที่จินจะโกรธหรือว่าน้อยใจแต่เขาทำเพียงแค่ยิ้มและก็ยิ้มให้กับผู้หญิงที่เขารักมากที่สุด พี่รักวิว ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร แค่อยากบอกให้รู้ว่าพี่จะรักวิวเพียงคนเดียว ค่ะ วิวไม่เชื่อ ร่างบางฝืนใจตัวเองยืนขึ้นแล้วรีบเดินออกจากตรงนี้ให้ไวที่สุด ปล่อยให้จินนั่งจมกับความเสียใจที่ท่วมท้นหัวใจของตัวเอง มั่นใจแล้วเหรอวิว นพรุษที่แอบยืนมองอยู่นานถามขึ้นเมื่อรออยู่นานสองนานแต่วาริชาก็ยังคงไม่มาสักที เขากำลังจะเดินไปตามแต่เห็นภาพบาดตาบาดใจเสียก่อน ถึงจะรักวาริชาแค่ไหนแต่เขาอยากเห็นเธอมีความสุขมากกว่าการช่วงชิงมาเป็นของตัวเอง ให้มันเป็นแบบนี้ก็ดีแล้วล่ะค่ะ เธอตอบทั้งที่น้ำตาเอ่อล้น แต่คนมองนั้นเจ็บปวดกว่าหลายเท่า จะเดินต่อก็เจ็บ แถมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าปลายทางจะเป็นอย่างไร เขาคนนั้นไม่เคยเชื่อใจวิวเลยสักครั้ง ไม่มีใครรู้หรอกว่าปลายทางมันจะเป็นยังไงมันสำคัญตรงระหว่างทางต่างหาก คิดดูดีๆนะ นพรุษส่งยิ้มเศร้าสร้อยไปให้กับคนตรงหน้า ถือวิสาสะเอื้อมไปเช็ดน้ำตาให้เธออย่างอ่อนโยน ถึงไม่สามารถทำให้เธอยิ้มได้ แต่ขอเพียงเวลาที่เธอไม่มีใคร วันไหนที่เธอทุกข์ใจเขาจะเป็นคนคอยอยู่ข้างๆเธอเอง วิวไม่รู้ วิวสับสนมองหาทางออกไม่เจอ มันเจ็บค่ะ เวลาที่ต้องโดนเขาเมิน ทั้งที่วิวไม่ได้ทำอะไรผิด เขาไม่ถามวิวเลยสักคำ มันถึงเวลาที่ต้องหยุดเดิน จินไม่เคยมองย้อนความผิดของตัวเอง เมื่อเขาสำนึกได้ จะพูดเพียงแค่ว่า ขอโทษ แล้วความรู้สึกของเธอที่มันเสียไปแล้วล่ะ และมันไม่ใช่ครั้งแรก แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่า ครั้งสุดท้ายด้วยหรือเปล่า ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกับดักร้ายลวงใจรักตอนที่ สิบแปดทับสอง เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคน ตอนนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าพระเอกของเราเป็นเอโบไปแล้วนะคะทุกคน ก็น่าสมน้ำหน้าเหมือนกันเนาะ เพราะว่าไม่เคยเชื่อใจนางเอกของเราเลยสักครั้ง ส่วนคุณนพรุจเนี่ยก็น่าสงสารเหมือนกันใช่ไหมคะทุกคน แต่ยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้กับพระนางของเราด้วยนะคะ ตอนนี้อาจจะสั้นไปมากๆเลยนะคะทุกคน ยังไงก็ต้องขออภัยด้วย พอดีว่ามันสามารถแบ่งได้ครึ่งนี้จริงๆนะคะทุกคน แล้วก็นิยายเรื่องที่เราลงควบคู่ไปเนี่ยคือหวนรักประกาศิตใช่ไหมคะที่เอามารีอัพใหม่ให้ทุกคนฟังกันเนี่ย ต้องขอแจ้งไว้ก่อนนะคะว่ามันเป็นเรื่องแรกๆที่เราอ่านตอนเปิดช่องนะคะทุกคน การอ่านของเราก็อาจจะไม่ดีมากๆเลยนะคะ มันอาจจะเสียงยานเสียงเหนื่อยไปอันนี้ต้องขอโทษจริงๆนะคะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเพิ่งเคยอ่านครั้งแรกนะคะ ทุกคนอาจจะมีผิดพลาดไปบ้างเนาะ ยังไงก็หวังว่าจะเข้าใจเราด้วยนะคะ ส่วนตอนนี้เนี่ยถ้าอ่านผิดพลาดตรงไหนไป หรือว่าออกเสียงได้ไม่ดีพอยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนนะคะ คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนอ่านอย่างเรา แล้วก็ทางนักเขียนด้วยนะคะทุกคน แล้วก็ฝากทุกคนนะคะ ไปกดติดตามช่องเราอีกหนึ่งช่อง เดี๋ยวเราก็จะฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ ส่วนใครที่เข้ามาฟังใหม่ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ หรือว่ากดติดตามด้วยนะคะ ยังไงก็เจอกันตอนหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามและการรับฟังมาโดยตลอดเลยค่ะ